สวัสดีครับผมกับเกม Battle Cat ครับอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าโหมโรงสู่ความพินาศครับผม น่าจะเป็นด่านที่มาหลังจากเคลียร์ตำนานมั้งผมไม่รู้เหมือนกันอะเป็นด่านเก็บแมวหินครับผม โอเคครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับด่านของมันครับด่านแรกครับปีศาจเข้าสิงครับมาครับมา ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยากไหมนะ โอเคครับผมมาก่อนเลย โอเคเลือดมีประมาณ1,200,000นะเยี่ยมกันนะเนี่ย มีเจ้ากระรอกซากปะน่าจะใช่ครับ ไปครับซุ่มยิง <laughs> ซุ่มยิงซุ่มยิงก็แย่แล้วครับตากล้องครับผมแคนครับไปเฮ้ยบอสมาแล้วเหรอ อุ๊ยเอ้ยไอเจ้าบ้านี่มันเหมือนแมวในตู้เลยครับเหมือนในตู้ Uber บางตู้เลยครับผม เอาไปนี่ไปเคลียร์มาเลยตีไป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 ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ คือจะปล่อยอิซานากิจังเลยอะถ้าปล่อยได้นะแต่ปล่อยแคลรี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตีไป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 ได้อยู่ครับผมแคนได้เพิ่มครับผม โอเคต้องปล่อยส่งของไปเคลียร์เจ้าคาปิบาร่าแล้วไปได้อยู่ครับ ตีเลยตีเลยสวยครับผมไปครับส่งของครับผมเฮ้ยมันตีเหมือนเจ้าราชาปีศาจเลยฮะ มันเป็นแมวอะไรแมวราชาเหรอไม่รู้เหมือนกันครับผม ไปแคนไปเพิ่มครับผมส่งของไปครับ โอ้โหแล้วตีเซิร์กด้วยนะเซิร์กแล้วก็หยุดเวลาครับผม ยังเจ๋ง ได้อยู่ตีไปครับตีไปครับอย่าปล่อย carry จังเลยแต่ไม่มีตังค์เอ้ยตัวมันก็ไม่ค่อยเก่งปะมันบางๆนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป อิซานากิเลยแล้วกันนะครับเหมือนว่าตัวมันจะบางครับผม ได้อยู่ถ้าตัวบางๆอ่ะ ไป เอาปืนหยุดเวลาไปก่อนครับผมหยุดสิได้อยู่ครับผมจิ้มไปอิซานากิฉับฉับเรียบร้อยครับผมกระเด็นครับอีกหนึ่งรอบครับผม ไปดันมันไปดันมันไปดันมันไปเหมือนจะไม่ยากนะใช่ปะเหมือนจะไม่ยากครับผม กระเด็นรัวๆครับ เดินไปอิซานากิแล้วก็วิญญาณครับผม พักไปโอเคได้อยู่ครับจิ้มไปอิซานากิฉับฉับฉับ มันไม่ยากจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องรอดูไปก่อนครับผม มันก็ไม่แรงนะถ้าเป็นเล่นไปโอเคเรียบร้อยครับเคลียร์ละเอ้ยง่ายง่ายเกิน carry ครับผมไปครับ ไปจบให้หน่อยเร็ว <laughs> คลิปมันสั้นแน่เลยครับคลิปนี้เย่แล้วเย่แล้ว <laughs> ไปรีบไปเคลียร์เลยอิซานากิจัดการให้หน่อยเร็วน้องมันไม่ยากหรอกเจ้าบ้านนั่นน่ะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเจ้าแรดซากมันจะยากอ่ะไม่ดีมันไม่ควรยากครับผม จัดการจัดการจัดการเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแคลรี่เผาเลยน้องดีมากครับผมอ่ะน่าจะเคลียร์ในไม่ช้าครับผม ไปตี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 ไป โอเคเจ้าแรดกระเด็นครับแล้วก็จบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยอย่าบอกนะว่าจะมีตัวอะไรบื้อมา ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับผมจบละโอเคเคลียร์ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นเล่นไป จริงจังวะเนี่ยอ่ะขึ้นอยู่กับว่าผมจะได้แมวหรือไม่ได้แค่นั้นเอง อ่ะมาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะได้แมวไหม ว่าจะได้แมวไหมเหมือนจะไม่ได้ครับผม อ่ะผมขี้เกียจมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับใส่สมบัติไปด้วยครับผม เอามาครับเอามาครับเจ้าแมวหินได้มาแล้วครับผมแมวหินครับอ่ะนี่คือหน้าตาของเจ้าแมวหินเนาะประมาณนี้ครับผมสิ่งมีชีวิตประเภทแรกที่กามาโตโต้ค้นพบครับอยู่ใต้โลกครับผมมีประโยชน์เสียทีหลังจากวิจัยมา8ปีครับโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผมโอเคเจ้าบานี่โอ้โหไม่รับผลจากการลด damage อยู่เวลา slow ผลัก wave คลื่นแล้วก็ warp ตีเดียวครับผมน่าสนใจอยู่ครับเดี๋ยวอัปเกรดไปถึงเวล30เลยแล้วกันนะครับไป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 โอเคครับผมเวล30เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยมาปั้นมันเวล40ถึง50เนาะทีหลังครับผมถ้ามีตาแมวอ่ะตอนนี้ตาแมวไม่มีครับ เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปครับผมผมมาเคลียร์พิชิตชัยตำนานด้วยแล้วกันนะครับไป ตอนนี้อยู่กับชั้นที่46ครับผมมาสิ่งที่จะเจอก็จะเป็นเจ้าป่าพระอาทิตย์เทพแล้วก็เจ้าล็อกไวเลอร์เนาะ แล้วก็หมาแท้งอีกหนึ่งตัวครับผมมีประมาณ3ตัวนะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับแค่9ดาวเองไม่น่ายากครับผม โอเคสิ่งที่ยากก็คือมันจะสุ่มแมวให้ผมนั่นแหละ นี่ปิดแมวผมไปซะเยอะเลย โอเคอย่างน้อยก็เหลือเจ้า บามุดแล้วก็ตอนยอนให้เนาะน่าจะชนะอยู่ครับผม ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากอ่ะตอนยอนวิ่งไปเลยแล้วกันน้องเคนแคนไปเพิ่มครับผมแล้วก็เจ้ารถไฟครับชนนั่นแหละตอนยอนปาดดีมากน้อง โอเคครับเจ้ามังกรครับผมไป ตีไปตีไปโอเคครับหวังพึ่งตอนยอนอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ล็อกไวเลอร์มันอึดอะ ตีไปครับตีไปครับถ้าเข้าไปถึงตัวเจ้าปลาพาทิตได้ก็น่าจะชิวๆครับผมแต่ปัญหาคือล็อกไวเลอร์มันไม่ตายแหละมันอึดเกินไปครับผม ตีไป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 ได้อยู่ครับถ้าตอนยอนยังไม่กระเด็นเราก็ถือว่ายังชิวๆอยู่ครับผม อ่ะเจ้ามังกรไปเพิ่มครับผมตีไปตีไปเดี๋ยวรอโอกาสปล่อยบามุดครับอ่ะบามุดไปเลยน้อง ซัดเลย ปับปับปับดีมากครับผมไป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 ตบหน่อย นั่นแหละปืนใหญ่ไปก่อนครับทันไหมทันอยู่ครับผมตบไปดีมากครับผมเหลือแค่เจ้าป่าพาทิตเนาะตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยครับน่าจะชิวๆครับผมตีไปเรียบร้อยบามุดผมไปเกิดครับอ่ะได้อยู่ครับผมมันเป็นด่านที่ออกมาจากเรื่องราวแห่งตำนานครับด่านพวกนี้ ตีไปเลยตอนย้อน ได้อยู่ครับผมรถไฟไปครับ ชน แปะ ไปยังเรียบร้อยครับเจ้าป่าพาทิตเนาะเหลือแค่เจ้าล็อกไวเลอร์เนาะ อ่ะจบเลยจบเลยจบเลยรีบไปเคลียร์ครับรีบไปเคลียร์อ่ะได้มาเป็นงานแมว3อันครับผม อ่ะมาครับผมรอบนี้เจอเป็นตัวเหล็กเนาะแล้วมันก็แบนตัวคีผมไว้เกือบหมดเลยครับผมแย่แล้วถ้าไม่มีตัวคีนี่แพ้ครับเล่นยากมากครับผมตัวเหล็กมันเยอะ แล้วแม่น้ำมาเพิ่มด้วยดิ อันน่าจะต้องพอก่อนครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมรีเริ่มใหม่แล้วกันนะเผื่อมันจะปล่อยตัวคีผมมาเยอะกว่านี้ครับผม อ๋อเสียมงกุฎไปฟรีๆเลยครับด่านเมื่อกี้เฮ้ยด่านนี้แหละ ว่าเอ้ยมงกุฎผมหายเลี่ยมเลยเมื่อกี้ มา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 ได้อยู่ครับรอบนี้เหลือตัวคีให้ผมเยอะอยู่ก็น่าจะเคลียร์ได้อยู่มั้งต้องได้แหละครับผมโอเคถ้าปล่อยพาลาดินไปได้น่าจะจบแล้วครับไปครับน้องพาลาดินเยี่ยมมากครับผมไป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 สับเลยน้องเออนั่นแหละดีมากครับผมไปครับบอมเบอร์ครับผม โอเคได้อยู่ครับผมไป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 สับไปพาลาดินดีมากน้อง ไม่คีเลยอ่ะถ้าไม่คีอย่างนี้เล่นยากนะเนี่ยโอเคอย่างเราก็มีตัวอื่นคีเนาะไปครับบามุดจัดการหน่อยเร็วบึ้ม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 ดีมากครับผมไม่น่าปล่อยไปเลยครับเจ้าแมวน้ำมาพอดีครับผมบามุดผมสวยจัดเลย โอเคยังได้อยู่ครับ อ่ะแต่บามุดไม่มี damage แต่ตัวเหล็กเนาะก็เท่านั้นแหละครับผมปล่อยไปเนี่ย โอเคตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยครับบามุดยังไม่ไปอีกอึดเหมือนกันนะเนี่ยสับเลยน้องสับพาลาดินเออเยี่ยมมากครับผมอ่ะไปแล้วครับปัญหาคือจะโดนเจ้าราชาปีศาจเด็ดหัวนั่นแหละเรียบร้อยปะเรียบร้อยครับพาลาดินผม ได้แมวน้ำมาเพิ่มด้วยอย่างเจ๋งเลยครับยังเจ๋งเลยน้องโอ้โห น่าจะนานครับด่านนี้ สับขี้หน่อยโอ้โหไม่ขี้ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวให้ราชาปีศาจมันตีก่อนครับหนึ่งรอบแล้วค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยบาฮามุดครับผม เรียบร้อยครับผมแล้วก็บาฮามุดไปครับจบเลย โอเคครับผมน่าจะเคลียร์แล้วครับบาฮามุดตีไปได้อยู่ครับผมแล้วก็ไปซัดอีกรอบหนึ่ง สวยครับตายยังเรียบร้อยครับไปจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลย อ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับผมดูซิว่ารอบนี้จะได้เป็นอะไรครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น ตาแมว uber rare ครับอ่ะมาครับเลเวลสุดท้ายครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีประมาณ50ชั้นเนาะมีแค่48ชั้นครับผมโอเคแล้วแมวที่ผมจัดมาทั้งหมดมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยแล้วให้แต่ตัวอะไรมาเนี่ยเจอเมกาบันด้วยนะ โอ้โห ไม่น่าไหวครับรอบนี้เตรียมตัวบ๊ายบายได้เลยครับผม อ่ะจบแล้วครับ บ๊ายบาย โอเคครับผมแพ้ครับอ่ะกลับมาใหม่อีกหนึ่งรอบครับโดนแบนไปซะเยอะเลยอ่ะโอ้โห ให้ใครมาเนี่ย ซากิที่ไม่ได้ยิงตัวลอยครับผมเอามาทำไมเนี่ยซากิเนี่ยโอเคเอเลี่ยนก็ไม่มีด่านนี้ตัวซาก็ไม่มีครับซากิร่างนี้นี่จบเลยครับเล่นด่านนี้เฮ้ยแต่ให้เจ้ามังกรถ่านบาเบลผมมาครับ ได้อยู่เนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นหน่อย มังกรถ่านไปครับผมแล้วก็นะครับเจ้าเมคาบันครับผมไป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  รีบเดินหน้าเลยครับอย่างน้อยก็ ชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับ จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวปล่อยมีนาไปเสริมด้วยแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวรอเก็บตังค์ปล่อยมีนาครับผม เอ้ยปล่อยปลาไปรัวๆก็ยังดีครับปลามันมีโอกาสหลบหลีก damage ของตัวลอยอยู่เนาะ ไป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  ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงบ้านละออกมาออกมาโอเคครับเจ้าเมกาบันมาละ มีหน้าครับผมไปเอาปืนอยู่เวลาไปครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผมตีไปอยู่เวลารัวๆเลยได้อยู่ครับสวยโยสวยโยสวยโยเออนั่นแหละ นั่นแหละถ้าแพ้นี่ก็น่าจะพลาดที่ตัวผมเองครับผม โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับอยู่เวลามันเฮ้ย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 โอเคครับน่าจะพลาดที่ตัวผมเองนั่นแหละ เย่แล้ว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  โอเค โอ้โอ้โอ้รีบเคลียร์ไอหมาดำก่อนเร็วเดี๋ยวเจ้ามังกรถ่านบาเบลผมรับไม่ไหวครับ <laughs> ทำไมไม่อยู่เวลาเมกาบันเลยอ่ะเฮ้ยแปลกๆอ่ะเนี่ย โอเคครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับมีหน้าตีไปมีหน้าตีไปได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เรียบร้อยมังกรถ่านบาเบลผมกระเด็นครับเอ้ยเฮ้ยถ้าแพ้นี่แบบโอ้ผมนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะถ้าแพ้อุตส่าห์มีตัวชนะทางเยอะนะเนี่ยเอาปืน stun ไปก่อนครับผม หยุดไปได้อยู่ครับผมอาริกิวิ่งไปครับน้องซากินี่ไม่ได้ใช้แน่นอนครับด้านนี้โอ้ให้มาทำไมก็ไม่รู้ครับ โอเค อ่ะปล่อยซากิไปเล่นๆแล้วกันนะครับไม่ได้ช่วยอ่ะร่างนี้ซากิอ่ะโอ้ บ้าเอ้ยตีไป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 มังกรถ่านบาเบลผมจะไหวไหมเนี่ยอ๋อไม่มีตังค์ปล่อยด้วย จังหวะนี้ถ้ามังกรผ่านบาเบลผมตายก็คือจบครับไม่มีตัวให้ปล่อยเลยเนี่ยโอเคไม่ใช่ไม่มีตัวดิไม่มีตังค์ครับผม ตีไปโอเคครับกระเด็นแล้วครับเจ้าเมคาบันครับผมโดนอยู่เวลาไปโดนอยู่เวลาก็น่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับ อ่ะตีไปตีไปตีไปมันกระเด็นกี่รอบนะเจ้าเมกาบันเนี่ย ตีไปครับตีไปครับโอเคโอเคโอ้โหโดนต่อยแย่แล้วแย่แล้วต้องอยู่เวลาครับอยู่เวลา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 ได้สวยครับผมอยู่เวลาได้ก็มีโอกาสชนะเยอะครับผมเอาปืนสตันไหมครับ ได้อยู่ครับผม หรือว่าจะดองตังปล่อยเจ้ามังกรถ่านมาเพิ่มอีกหนึ่งดีนะ ประมาณนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วปะเรียบร้อยเมกาบันกระเด็นอีกหนึ่งรอบครับผม อ่ะไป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 เอามีหน้ามาเพิ่มครับ <laughs> ไม่ได้ปล่อยแล้วมังกรถ่านเนี่ย โอเคหมดละไม่สามารถปล่อยตัวอะไรเพิ่มได้แล้วครับผมดองตังรอมังกรถ่านเลยแล้วกันนะ น่าจะใกล้ได้แล้วครับผมตีไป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 อยู่เวลารัวๆครับกระเด็นรัวๆครับโดนอยู่เวลารัวๆด้วยครับถ้ามัน ดันหลุดจากการอยู่เวลามาซัดได้หนึ่งทีว่าแล้วโอเคไม่เป็นไรครับมันก็ตายเหมือนกันครับผมมังกรถ่านไปเพิ่มอีกหนึ่งครับจบแล้วครับจบแล้วครับเคลียร์บ้านเลยเคลียร์บ้านเลยอ่ะเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับ master ที่แท้จริงครับผม จบแล้วครับผมได้มาเป็นตาแมวตำนาน3อันครับ อ่ะแล้วก็ถ่านหินครับผมแล้วก็30กระบอกแมวครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ